8465 2ตัวล่างของนิเคอิเช้านะคะของนิเคอิเช้าคือ65นะคะ2ตัวล่างของนิเคอิเช้าจะส่งผลถึงห้างบ่ายนะคะเรามาดู อันนี้เป็นตรงนี้นะคะ37 48 19 10 38 78ในเพจมีคนแชร์เข้าไปในเพจให้หรือเปล่าคะดูในเพจด้วยนะคะ แล้วทีนี้65ค่ะ37ค่ะ ขอโทษค่ะ จะเป็นบ่ายนะคะจะเป็นบ่าย จะเป็นบ่าย ลักษณะจะเป็นบ่ายค่ะ จะเป็นห้างบ่าย ต้องเป็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็48ค่ะ48คือตรงนี้ค่ะ19ค่ะ19ตรงนี้ค่ะ01ค่ะ38ค่ะ38หลุดค่ะ78ค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความคมชัดนะคะสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าส่งผลถึงห้างบ่าย ส่งผลถึงห้างบ่ายนะคะ สองตัวล่างของนิเคอิเช้าส่งผลถึงห้างบ่ายสองตัวล่างนะคะ เราดูความเป็นพี่เป็นน้องของเขาแล้วก็ความ แรงส่งผลของเขาจะเป็นแบบนี้เราอยากจะรู้ว่าวันไหนส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่าเราทำเทคนิคตามนี้ลงไปแล้วมันจะ ชอบหลุดวันไหนอย่างยกตัวอย่างมาวันนี้จะเป็นวันที่27เป็นวันศุกร์ วันที่หลุดคือวันพฤหัสอย่างนี้เราก็จะไปดูค่ะว่าส่วนมากแล้วเขาจะชอบหลุดวันไหนนะคะตัวเลขมีรอบหลุดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้า10หลุด2ก็คือถือว่าเป็นปกตินะคะ คอมเมนต์ไม่ขึ้น ชัดเจนเลยนะคะไม่งงนะคะ วันนี้ไม่งงนะ ตื่นรู้ค่ะโอเคใครตื่นรู้คนนั้นก็จะรวยค่ะ คอมเมนต์ไม่ขึ้น เครื่องนั้นก็เป็นใช่ไหม ไม่เห็นคำถาม อ๋อเข้าใจค่ะโอเคค่ะ ใครเข้าใจก็กดแชร์นะคะ วันนี้เราอยากจะรู้ไม่ได้บอกว่ารวยค่ะ ใครอยากจะรู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเราต้องไปทำสถิติเองนะคะเราต้องไปทำสถิติ ไม่งงค่ะใครงงก็ไปบวชแม่จะบอกอย่างนี้เลยค่ะ ชัดเจนค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมีเทคนิค ต่อ ในวันต่อไปที่เราจะออกมาสอนกันตรงนี้นะคะ